สวัสดีค่ะ นี่นะคะถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพี่บานใจนะคะ จะอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่ตุ้มหวานใจนะคะ ถวายเป็นเป็นรูปเป็นรูปแต่ สังฆทานก็แนบซองเสื้อน้ำค่ะแต่
อันใส่นี่บ่
ถ้าถ้าจะเอาไปก็เอาไปเลยค่ะพี่เดย์ไม่ไม่ต้องถวาย ค่ะ พี่หนึ่งวางวางสังฆทานแล้วก็พี่ตุ้มแนบซองใส่ค่ะ
แนบซองแนบซองใช่ไหมคะ ตามไป
ขออนุโมทนาสาธุบุญนะคะทำบุญให้น้องชมพู่นะคะ เรียบร้อยนะคะ มาดูกับข้าววันนี้นะคะ มีขนมจีนนะคะ ขนมจีนยกไปเป็นชุดแล้ว ถวายพระเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะพ่อแบมก็มา พ่อแบมก็มานะคะแม่แบมก็มา
มาตั้งแต่
มาทำกับข้าวตั้งแต่แต่เช้า นะคะข้างหน้านี่คือผู้ใหญ่ ขออนุโมทนาสาธุบุญนะคะถวายเรียบร้อยแล้วแม่แหลมทำทำคลิปไม่ทันค่ะตอนถวาย ตอนกล่าวคำถวายนะคะ เดี๋ยวรอพระท่าน ตักกับข้าวนะคะแล้วก็ รับรับพร
สาวบาท
พระเหลือสาว
น้ำมัน น้ำมันเนี่ยพอขิง ตุรกิน ตุรกิน อืม กิน
อืม
ทำกรอบเข้าไปแล้วก็ เบิดโคตรเลย มันไม่ได้กินข้าว
มันดีบอกปะบี
รักษาแผลทางใน เอาบ่นะน้ำมันอันนั้นรักษาแผลข้างใน
ป้าบุ๋มเขากำลังโซเล่กัน รักษาข้างนอกข้างใน
เอามันรักษาข้างใน รักษาข้างนอก
นะคะ ยายนะคะยาย ยายอุ่นมาทุกวันนะคะ
กันเพื่อเป็นแผล
ตอนนั้นยายป่วยยายไม่ได้มา
ก็ได้มันเป็น แผลข้างในเป็น กระเพาะเป็นแผลลำไส้เป็นแผล
เดี๋ยวรอพระ ตักกับข้าวนะคะแล้วก็รับรับพรพร้อมกัน
แต่ว่าเป็นแผลข้างในมันดีหรอวะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับพี่ตุ้มนะคะพี่ตุ้มหวานใจ มีพี่เดนะคะพี่ตุ้มเพื่อนพี่ตุ้มแล้วก็แฟนพี่เด
ค่อยกินแล้วขึ้น
เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็จะขึ้นถ้ำพระแอกนะคะ ป้าดอนขึ้นด้วยกันบ่ รอพระ ตักกับข้าวนะคะกำลังจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวรับพรพร้อมกัน
เสือโดนกับข้าว
รับพรพร้อมกันนะคะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง ภะลัง อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวลาโสกาสันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภะยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยาสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต นาบุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจักขิปะหังสุระเมเจวะตันตุปาทานังเสตานังเยสันตเนอินาธัมมายาวะนิพพานาโนมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายัตตจโตภเวภเวอุจุติตาสติปัญญาสันเลโควิริยังมินา มาลาลพันตุโลกาสังกาตุงจาวิเยสุเมพุทธาธิปาวโรนาโถธัมโมนาโถวาโลกโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมังเกโตธัมมานุภาเวนะมาโลกาสังลพันตุมา ปฏิสังขโยนิโสมิตปาตังปฏิเสวามิ เนวะโตอายนะมัทายนะมันทนายนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกาย
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับพี่หวานใจนะคะพี่หวานใจกรรมกรพี่ตุ้มนะคะ สาธุสาธุสาธุสวัสดีค่ะ